ครับ นี่คือระบบแก๊สมีปัญหานะครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการทดสอบดูนะฮะว่าเป็นไงบ้าง นะครับ เป็นระบบเกี่ยวกับแก๊ส เราอัปเดตทั้ง ซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์นะครับ งานนี้รับประกัน2 ปีเต็ม แต่คิดว่า ใช้ได้ตลอดนะครับ เพราะเป็นงาน ปรับปรุง ข้อด้อย ของกล่องรุ่นนี้โดยตรงครับ เรียบร้อยฮะนี่ใช้แก๊ส reflash กล่องใหม่นะครับ พร้อมปรับปรุงฮาร์ดแวร์ใหม่ทั้งหมด เรียบร้อยแล้ว